ช่วงโควิด นี่ก็คือฉีดวัคซีนแล้วเช่นกันนะคะ ก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วนะใส่มาสนะคะ นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือตลอดตลอด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เพิ่งเลิกงานนะคะ ก็เดี๋ยว จะกลับ ไปเปลี่ยนชุดที่หอนะคะ แล้วก็มีนัดกับเพื่อนค่ะ ก็ไม่ได้เจอกันในรอบ สองปีนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่โควิด ก็คือไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้เลยนะคะ แล้วก็นัดกัน จะไป กิน เค เอฟ ซี กันนะคะ ก็จะเป็นการกิน เค เอฟ ซี ที่ร้านนะคะ ในรอบ เอ่อ น่าจะหลายเดือนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปนั่งกิน เค เอฟ ซี ที่ร้านเลยนะคะ ตั้งแต่มีโควิดนะ ส่วนใหญ่จะสั่งเป็น Delivery มานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศที่ร้าน เค เอฟ ซี ช่วง โควิด หลังจาก Lockdown โควิด เดี๋ยวไปดูกัน ค่ะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ กำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนนะคะ ก็วันนี้แฟนมารับนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ก็จะ สามคนเลย ก็เดี๋ยวไปหาเพื่อนกันนะคะ มองกล้องไหนวะทำไมหน้านิ่งจัง นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าตั้งแต่มีโควิดมาไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ นอกจากทำงานซื้อของใช้นิดหน่อยซื้อกับข้าวมาทำเองอะนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นในรอบหลายเดือนเลยเนาะตั้งแต่ Lockdown โควิดมานะคะ ที่จะออกไป ข้างนอกไปทานอาหารข้างนอกนะคะ แล้วก็นัดเจอเพื่อน ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็ไม่ได้เจอกันเลย เป็นเวลาสองปีแล้วนะคะ เจอกันครั้งสุดท้ายก็ตั้งแต่ก่อนโควิดเลยนะคะ ก็ นี่ก็ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ ก็ซิโนแวคสองเข็มนะคะ ไฟเซอร์อีกเข็มหนึ่งนะคะ อุ้ยแดดส่อง ก็เป็นไฟเซอร์ของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เป็น booster เข็มที่สามนะคะ ส่วนแฟนก็ฉีดวัคซีนครบแล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็ เพื่อนที่จะไปเจอกันอุ๊ยแดดส่อง เพื่อนที่จะไปเจอกันวันนี้ก็คือฉีดวัคซีนแล้วเช่นกันนะคะ ก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ลืมที่จะป้องกันตัวเองนะคะ ด้วยการใส่มาสก์นะคะ นะคะ แล้วก็พก แอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือตลอดตลอด ก็ตอนนี้ก็ ออกมาได้สักพักแล้ว แต่ว่า เราหิว เราก็เลยพกอันนี้มาด้วย อันนี้ซื้อมา เมื่อตอนกลางวันนะคะ ที่ทำงานฝากเพื่อนซื้อซื้อ Delivery นะคะ ร้าน คัตสึยะ นะคะ ของร้านคัตสึยะไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันเป็นโปรโมชั่นนะคะ มันเป็นชุดเลยนะคะ ก็คือจะมีชุด ชุดชุดเปิดแมสก่อน หายใจไม่ออก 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 มันเป็นชุดข้าวนะคะ มีข้าว มีหมูทงคัตสึ แล้วก็มีซุปมิโซะ แล้วก็มีนี่มาให้ด้วย ร้อย น่าจะร้อยสี่สิบสามหรือร้อยสี่สิบเก้าจำไม่ได้ มันเป็น มันเป็นโปรช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแกะกินก่อนเลย ก่อนไปหาเพื่อน คือหิวมาก คือ ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่า เป็นเพราะว่าช่วงนี้เครียดที่ไม่ได้ออกไปไหนหรือเปล่า หรือเป็นเพราะอะไร คือหิวค่อนข้างบ่อยนะคะ กินเยอะมาก กินมากกว่า มากกว่าสามมื้อนะคะ บางทีดึกๆ สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ก็คือหิว ก็คือต้องกิน ถ้าไม่กินก็คือเรา จะนอนไม่หลับเลย เดี๋ยวมาชิมกัน เมื่อตอนกลางวันชิมไปชิ้นหนึ่งนะ ตอนร้อนๆ คือกรอบอร่อยอ่ะ หอมด้วย อ่ะ จำชื่อไม่ได้ อืม ไม่หมูก็ไก่ เพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อแน่นอน ไม่หมูหรือไก่ไม่รู้ อืมเดี๋ยวชิมนะ หมูหรือไก่ ไก่ ไก่ อืม ไก่ ก็จะเป็นไก่ มันแถมมากับชุดข้าว แต่ข้าวมันเป็นหมูทงคัตสึไง แต่เนี่ยไม่รู้เป็นอะไร อร่อยนะคะ ถ้าอยากลองชิมดูไปหาได้ ในร้านคัตสึยะนะคะ สะดวกมากสามารถสั่ง Delivery Delivery ได้นะคะ งั้นก็เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันตรงที่จุดนัดพบเพื่อนเลยแล้วกันนะคะ ลมแรงมากเลยถึงแล้ว ออกมาจากรถก็ไม่ลืมนี่นะคะ แอลกอฮอล์นะ แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ที่ไหนเขาก็คือมีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มีที่วัดอุณหภูมิ เนาะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ โอเค ก็ มาถึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหาที่นั่งกันก่อน โอ้ คือเงียบมาก ไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็ปลอดภัยดีสำหรับเรา แล้วก็ที่นั่งเนี่ยมี มีเนาะ มีแค่นี้เองอะ อาจจะต้องนั่งมุมโน้นแล้วแหละ เรา นั่งรอเพื่อนมุมนี้นะคะ นี่ ไอชิบ ทำไมกล้องมัวจังสักครู่นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ อยู่ร้าน เค เอฟ ซี แล้วนะคะ เดี๋ยวนั่งรอเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูเมนู
แล้วหนูจะนั่งกับเพื่อนไหมล่ะถ้าหนูนั่งกับเพื่อนพี่นั่งนี่อ่ะ
ได้หมด อ่ะนั่งกับหนูนั่ง หนูนั่งกับเพื่อนก็ได้นั่งฝั่งนู้น
ตรงนู้นตรงนู้นนั่งได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ มันมีแต่นู่น คือคน คนน้อยมาก แล้วก็โต๊ะก็มีแค่นี้ คือโต๊ะ โต๊ะมีให้นั่งแค่นี้จริงๆนะคะ
มันอยู่ที่ว่าหนูจะนั่งไหนหนูจะนั่งกับเพื่อนหรือว่าจะนั่งตรงข้าม
หนูได้หมดเลยค่ะที่รัก อยากนั่งกับหนูก็ได้ ถ้าอยากนั่งกับหนูก็มานั่งนี่
ก็นั่งนี่แหละทางนั้น
งั้นเดี๋ยวให้เกมนั่งตรงนี้ เดี๋ยวรอเกมมานะคะ ที่รัก ตอนนี้ก็นั่งรอเพื่อนอยู่นะคะ คือเพื่อนรักยังไม่มาเลยค่ะ นัดไว้ที่จริงนัดไว้ห้าโมงครึ่งนะ แต่ว่าคนที่เลทก็คือเรา คนที่เลทก็คือเรา แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนมารอแล้วอยู่ ห้างข้างๆกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือโทรบอกเพื่อนแล้วว่า เออโอเค อีกสอง สองนาทีจะถึง เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเพื่อน ออกมาแล้วมาเจอกันที่ร้าน เค เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็ รอเพื่อนได้ประมาณเกือบสิบนาทีแล้ว เพื่อนเกมยังไม่มาเลยค่ะ รอต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้คือหิวมาก ที่รัก หิวเปล่า หิวเปล่า ไม่ชอบตอบอ่ะ หิวเปล่า ยิ้มเลย หิวเปล่า
นี่
ถ้าไม่หิวไม่ต้องกิน อุ้ยมาแล้ว มาแล้วนะคะนี้เพื่อนเกมของเรานะคะ อุ้ยใส่แว่นแว่นใหม่เหรอ แว่นใหม่ ปีนึงละ ปีนึงละ ตัดสั้น คือไม่เจอกันสองปีทำไมรู้สึกว่าเพื่อนสูงกว่าเดิม สูงกว่าเดิม สวยก็บอกว่าสวย ไม่สูง <laughs> น่าจะตอนแรกเข้ามาในร้านรู้สึกเหมือนคนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นแบบ Delivery น่าจะคนสั่งกลับบ้าน เพราะว่าเขามีแบบที่นั่งสำหรับนั่งรอ ตอนนี้เรารอรอคิว เค เอฟ ซี อยู่
เอาเซ็ต
เราเอาชุดอะไร ต้องดูว่ามีโปรโมชั่นอะไรเปล่า
เออมันมีโปรโมชั่น
เหมือนน่าจะไม่มีโปรโมชั่น ของเราปะของของของเราปะค่ะ มีมีโปรไหมคะ อ๋อ เอาพอใจ bucket หนึ่งชุดฮันนี่ค่ะ แล้วก็โค้กสามแก้วแป๊บซี่สามแก้ว แล้วก็ทาร์ตไข่ อะไรนะคะ เอาเลยค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอาเลยค่ะ แล้วก็โค้กเอ้ยเป๊ปซี่สามแก้ว แล้วก็ทาร์ตไข่สองค่ะ อะไรนะเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟเพิ่มแค่สิบสี่บาท
อ๋อ ไม่เอาแล้วค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วเขาไม่มีแบบติ้งติ้งติ้งให้เราเหรอ ให้แบบถ้าเมนูมันได้แล้วมันจะดังอ่ะ อ๋อ เป็นแบบ refill แน่เลยน้ำ เขาไม่มีแบบติ้งติ้งติ้งให้เราเหรอ ให้แบบถ้าเมนูมันได้แล้วมันจะดังอ่ะ เออ น้ำเป็นแบบ refill นะคะ แต่ตอนนี้รออาหาร
น้ำแดงน้ำส้มน้ำเป๊ปซี่
น้ำอะไร ที่รักน้ำอะไรอ่ะของที่รักกดเอา
เป๊ปซี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เกมเป๊ปซี่เหรอเขาก็เป๊ปซี่
หลอดอยู่นี่นะครับ
หลอดเอาไปแล้ว ไม่กล้ากดเร็วอ่ะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันล้น ก่อนกินที่รักล้างมือ
เหมือนมาสิบคน
เออ
ถึงว่า
อุ้ยเดี๋ยวมันกระเด็นเกมฉีดยัง
เขามี
อ๋อ เกมก็มีฉีดฉีดมือก่อนกินนะคะ
ไม่กินหอมหอม
เราจะเปิดแมส เปิดมาสข้างนอกให้น้อยที่สุด ฉีด
บ่หน่อยนะนั่งดูดน้ำมันท้ายเขาบ่ได้ดูดบ่ได้เนาะ
ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร
ทำไมอ่ะ
โอเค ได้เวลากินแล้วค่ะ น้ำเขาใช่ไหม อืม อืม คือแบบล้างมือแล้วมันก็ใช้มือได้ปะ
ได้หมด
ใช่ไหม เราล้างมือแล้วอะล้างหลายรอบแล้วอะร้อน ถ้ากินข้าวนอกบ้านก็จะแบบ
โดนโดนนะ
ใช่ใช่อันนั้นอะไรอะทัดไข่
อ่ะไง
ว่ะ ฉีกขอน่องหมูขอน่อง เอ้ยเรายังไม่ถ่ายรูปเลยอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่ได้กินง่าย
นะคะ ผู้หญิงก็ต้องมีการถ่ายรูปเตะก่อน กิน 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 โอ้ย เกลียดแสงจังเลย กินดีกว่า
ไม่มันจะเห็น
เออ ตัวเองก็อยู่มุมนี้ ตัวเองก็อยู่มุมนี้ อย่าให้เห็นตรงนั้น โอเค understand หอมจริงเปล่าตัวเองสำรวจรูป
ไป ที่สุด
เบอร์ว่า
ได้ไหม
โอ้โห
แต่ละลูก ขอใหม่หนึ่ง
อ่ะขอขอใหม่หน่อย
มามามา
กูสอยเป็นตาใส่ เดี๋ยวเด้อ
นะคะ ก่อนถ่ายรูปเราต้องถอดแว่นตาก่อน เขาจะได้ไม่รู้เราเป็นเด็กแว่น
เออ เขาหูแล้วขั้นปานนี้เขาหูแล้วขั้นปานนี้เดี๋ยวขออนุญาตแบบเสยผมก่อนเสยผมก่อนเสยผมก่อน
อืม
มือกล่องนี่แหละเดี๋ยว บีบน้ำสั่น เอาไหมพี่
แขนใหญ่ปะ
อืม
เอ้า
อย่างวะ
ตากำลังกระพริบแล้วคือแบบกดแล้วอย่างเงี้ย
เออ ไอ้คือเอ้า ไง ไม่ได้ยืดตรงนี้หรอ
สวยสวยสวย
กูขอใส่แว่นตาเนี่ย
คนสวยอ่ะเข้ามาที่รักเข้ามา
ไม่ได้กินง่ายหรอก
เข้ามา
ที่ตัวน้อง
นะวิดีโอนั่ง
เออไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูทำหนูเอง มานั่งเลยรักเข้าไป
จะกินมันทั้งเนี้ย
ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกหนูว่าเนี่ยมัวถ่ายรูปอยู่ทั้งวัน
ถ่ายวิดีโอแล้วก็กิน มัน
กินยัง
กินสิก็รออยู่เนี่ย
เสียงเมื่อกี้
นั่งสิวือไม่ใช่นะวือแค่หรอก
เออ วือภาษาอีสานนะคะ ภาษาอีสานวรรณคำวือ โมโหค่ะ
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์ก็แปลว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่ ไม่ใช่ศูนย์รถยนต์นะ ศูนย์ ศูนย์คือการโมโห การที่แบบฉุนเฉียว โมโห ศูนย์กับวือ ปกติก็คือจะแบบสองวันก็คือ
หืม เคยออกป้อมมาสองวัน
เอาจริงๆ แต่สมัยอยู่พญาไทอะคือเยอะสุดคือแบบเจ็ดวันแปดวันสิบวันก็มีอยู่พญาไทอะเพราะว่าตอนนั้นอะขึ้นเวรแบบ
เออ ไม่เกี่ยว
ไม่เอาจริงๆคือขึ้น
ออกจากเวรก็สระได้
เราต้องนอนไม่
อาบน้ำนี่เราก็ต้องอาบน้ำไงน้ำก็ต้องอาบ
อาบแต่ว่าเราต้องทำให้มันเร็วที่สุด
อื
ใช่หยัง
อืม ก็ตอนนั้นสมัยเออยังไงเยอะสุดก็คือประมาณสิบกว่าวันแล้วทุกวันนี้ตั้งแต่ทำงานเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
time ในการทำงานอะ
เออ
แล้วแบบ
โอเคขึ้นแม่นบ่มาเรียนงาน
อืม มีเวลาพักผ่อนมีเวลานอนเสร็จแล้วก็
ดีแล้วถึงได้รักษาสุขภาพ
เรา manage ได้ว่าวันไหนจะสระผม เราจะดูเวรละ ถ้าสมมติว่าวันนี้เวรเลิกเลิกดึก แล้วพรุ่งนี้แต่เช้าเจ็ดโมงเนี้ย
อืม
เราก็ไม่สระไงเราก็มาสระอีกวันหนึ่งคือเราจะแบบ
อืม
มันก็จะตกแบบว่าสองวันไง เมื่อวาน เมื่อวานสระวันนี้ไม่สระคือพรุ่งนี้สระก็คือไม่เกินสองวัน
อืม
นานๆที่จะมีสามวันโผล่มาเหมือนวันเนี้ย
อืม
อะไร
บ่อยบ่อย
ไม่เนี่ยวันเนี้ยวัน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 ที่เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันที่สี่ก็คือไม่เกินสองวัน
อืม
ก็คือไม่เกินสองวัน
อืม
ก็คือไม่เกินสองวัน
อืมอืม
เมื่อวานไม่ได้สระเพราะว่าเลิกดึก มันมีมันมีเหตุผลของมัน
เลิกนี่เลิกจักโมง
หึ
เลิกนี่เลิกจักโมง
ทุ่มหนึ่ง
นะนะดึกสุดแล้วทุ่มหนึ่ง
ใช่ดึกดึกสุดทุกวันในทุ่มหนึ่งแต่ก่อนนี่แบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ย
เออ
อืมแต่ทุกวันนะคำว่าคำว่าดึกสุดก็คือทุ่มหนึ่ง อืม แต่ที่จริงอ่ะมัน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 เป็นเวรสองทุ่มแหละต้องเลิกสองทุ่มแต่ว่าช่วงนี้มันเคอร์ฟิวไง
อืม
ถ้าเลิกดึกก็คือจะไม่ทันรถกลับ เขาก็เลย ให้เลิกเร็ว
อืม
อืมก็ดี
ดีอยู่
อืมก็มีเวลานอนมีแบบก็เลยคิดอยู่ถ้ากลับไปเป็นแบบขึ้นเวรเหมือนเดิมจะทำได้หรือเปล่าคงไม่ได้แล้ว
แนวใดของมันอยู่เออของมัน
อืม อันนี้พาสไข่นะคะ
เดี๋ยวน้ำหนักไม่ถึงมั้ง
คืออะไรอ่ะน้ำหนักไม่ถึง
มันน่าจะ
ชั่งน้ำหนัก
อืมไม่รู้เดาเอานะ
อ๋อ ไม่มันก็หยิบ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 เขาเขาก็ให้
ก็มันคงกะแล้วว่ามันต้องมีเนี่ยประมาณเนี้ยน้ำหนักมันถึงได้
โอ้ทาสไข่กรอบกรอบ อืม อืม เป๊ปซี่บังหน้าที่รัก แอบมองหนูกินเหรอ
อ้วน
ใครอ่ะ
เล็กน้อย
อืม ชื่ออะไรขอบคุณค่ะ
เอาเลย
ขอบคุณค่ะ เอาเก็บมากินหนังเลยเหรอ
กินคือกันแต่ว่าถ้าให้กินเบิดโอ้ยบ่สู้ หลายโพด
อืม แต่เป็นแต่ก่อนก็ชอบหนังนะ เพื่อนสมัยมหาลัยอ่ะนุกนิกกับที่รักจำได้ปะอืมชอบแกะหนังให้หนูกิน ลอกหนังให้นุกมันไม่กินหนังก็จะลอกลอก ลอกกองไว้
อันหลอกหาร้านคือกันอยู่บ้าน
อืม
หลอกออกนำมันกิน
ก็คือหนูไม่ได้กินเนื้ออย่างเงี้ยเหมือนเขาเลยผมไม่ได้กินเนื้ออย่างเงี้ยเหมือนเขาเลยผมไม่ได้กินเนื้ออย่างเงี้ยเหมือนเขาเลย
กลายเป็นว่าหนูได้กินแต่ละ กินได้แล้ว เขาเราเองกิน เขาเราเองกิน
นี่เพื่อนนะคะชื่อเกม
พอซื้อสักแน่ ก็ถอดได้ ต้องทักมา ตอบมันดีแล้วค่ะ มันผ่านี่มันเสร็จดี เสร็จดีนะ
เออมันมันมันผ่ายืด
เออ ของฟรีด้วยพี่ที่ทำงานแล้วมาให้เลย เขาบอกว่าแบบน้องเกมแบบชอบใส่
แต่แต่สวยอ่ะสีนี้สวย
ชอบชอบ
สีนี้สวย
แต่ว่าเอออย่าง
รถเกมจอดไหน
รถเขาจอดอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวแยกกัน
เออ
บ๊ายบาย
อ่า ขับรถดีๆก่อนเราบอกนะ
บ๊ายบาย จ้า
สวัสดีครับ
เจอกันค่ะ
บาย กลับแล้ว แป๊บนึงค่ะที่รัก อีกนิดนึงค่ะ ตอนแรกก็คือว่าจะปิดกล้องปิดคลิปตั้งแต่ตอนออกจากร้านแล้ว แต่ว่า เนื่องจากว่าไม่ได้ถ่ายนานนะลืมมาลืมบอกเลยสำหรับคลิปวัน นี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าแคร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย